สวัสดีครับ ผมมะเดี่ยวรักเมืองไทยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาทำการล้างอาวุธปืนนะครับ หลังจากที่เราได้ยิงทดสอบนะครับ ทีนี้เนี่ย หลายๆคนพยายามอยากจะรู้ว่าวิธีการล้างปืนของผมเนี่ย มันจะมีขั้นตอนยังไงและมีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาร่วมกัน ทำการล้างปืนในสไตล์ฉบับของมะเดี่ยวรักเมืองไทยนะครับ แล้วมันจะมียังไงบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับผมอ อยากจะบอกนิดนึงนะฮะการล้างปืนเนี่ยมันมันเป็นศิลปะนะครับ มันไม่มีใครผิด ไม่มีใครถูกและไม่มีกฎตายตัวนะครับสำหรับคนที่จะล้างอาวุธปืน แต่ที่เราจะมองข้ามไปไม่ได้เลยนั่นคือกฎของความปลอดภัยนะครับ คนล้างปืนเนี่ยเคยมีข่าวนะฮะลงหน้าหนึ่งเลยแล้วก็ข่าว ตามอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะฮะผมเคยเจอนะครับว่าล้างปืนเนี่ยเป็นช่างล้างปืนตามโรงพักนะครับ ล้างปืนแล้วไม่รู้ทำท่าไหนอาวุธปืนถึงลั่นใส่ตัวเองนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับ เสียชีวิตนะครับ เพราะว่ากระสุนปืนลั่นไปโดนบริเวณต้นขานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะล้างปืนมันจะมี วิธีการทำอย่างไรนะครับ ในสไตล์ของผม โอเคครับ เดี๋ยวมารับชมพร้อมกัน โอเคครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องมีใน การล้างอาวุธปืนนะครับ ก็คือ น้ำมันนะครับ นี่คือน้ำมันนะครับ ผมใช้น้ำมันเบนซินนะครับ สำหรับปืนที่เป็นสแตนเลสนะครับ ต่อไปเป็นอุปกรณ์นะครับที่ใช้ทำความสะอาดลำกล้องอาวุธปืนนะครับ คือแส้นะครับ แปรงสีฟันเก่านะครับหนึ่งอัน อุปกรณ์ในการถอดอาวุธปืนนะครับ แล้วก็ตะเกียบนะครับ และสิ่งสุดท้ายคืออาวุธปืนนะครับ อาวุธปืนเนี่ยผมเคยสอน ถอดไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ถอดได้เท่าที่เราถอดนะครับ เพื่อจะชำระล้างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนกันนะครับ อย่างแรกนะครับ ทุกครั้งนะครับในการจับอาวุธปืนตรวจสอบความปลอดภัยเสมอนะครับปลดแมกกาซีนนะครับ ปืนไม่มีลูกนะครับ แขวนสไลด์นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะถอดเป็นชิ้นส่วนนะครับ โอเคครับ เมื่อเราถอดชิ้นส่วนแล้วนะครับ ทีนี้ทำการล้างนะครับ ถอดนะครับ ถอดอาวุธปืนเลยนะครับ โอเคครับ มันจะเป็นชิ้นส่วนมาอย่างนี้ทั้งหมด สามสี่ ชิ้นส่วนนะครับ โอเคครับ อ่า นะครับ ถอดเสร็จแล้ว หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า นะครับ ชิ้นส่วนอาวุธปืนมันก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ มีสไลด์ เฟรมปืน ไกหลอดนะครับ แมกกาซีน นะครับ แล้วก็ลำกล้อง ส่วนนั้นเป็นส่วนประกอบจิปาถะ และสุดท้ายก็คือสปริงนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมแนะนำให้ ล้าง ทีละอันนะครับ ล้างทีละอันก็หมายถึงว่า เพื่อไม่ให้ปืนเราเป็นรอยนะครับ เอาออกก่อนนะครับ ล้างทีละชิ้น นะครับ เพื่อไม่ให้ชิ้นส่วนปืนมันกระทบกัน สิ่งที่ผมจะล้างก่อนก็คือ เอ่อ เอาเป็นสไลด์ดีกว่าเนาะ โอเค สไลด์นะครับ อ่า ผมจะทำการ เทน้ำมันไปนะครับ น้ำมันนี่เอาแค่พอท่วมพอ โอเคครับ ผมจะทำการเทละ อืม โอเคครับ ผมจะทำการเทน้ำมันไปนะครับ แล้วก็ แช่มันไว้สัก สักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันกัดอะไรไปก่อนนะครับ โอเค โอเค ทีนี้เสร็จแล้ว ผมจะทำการ ใช้แปรงสีฟันเก่านะฮะ ขัด ขัดทำความสะอาดบริเวณ ส่วนที่สัมผัสกับ จานกระสุนนะครับ คือเข็มแทงชนวน ล้างเท่าที่เราล้างได้ที่คิดว่าสะอาดพอนะครับ ก็คือล้างแบบธรรมดานะครับ คือล้างเพื่อไม่ให้มันเกิดสนิมและให้ปืนเราเนี่ยพร้อมใช้งานอยู่เสมอนะครับ โอเคครับ เราล้างล้างล้าง คือคุณจะล้างนานหรือล้างเร็วอะไรของคุณก็แล้วแต่นะฮะ แต่การล้างปืนเนี่ย ผมจะไปเวลาผมไปยิงยิงที่สนามเนี่ย ผมจะไม่ค่อยอ่าล้างปืนที่สนามโดยเฉพาะปืนสั้นนะนะฮะ ผมชอบล้างเอง นอกจากเป็นปืนยาวที่ผมไม่ค่อยชำนาญ ผมถึงจะให้เจ้าหน้าที่สนามถอดนะครับ โอเคครับ เราล้างเบื้องต้นนะฮะ นี่ผมเป็นการสาธิตแบบเรื่องเบื้องต้นนะฮะ โอเค ล้างเสร็จนะครับ มันก็จะออกมาเงาแบบนี้ถ้าเกิดเราใช้น้ำมันเบนซินนะครับ คือน้ำมันเบนซินเนี่ยผมแนะนำนะใช้กับปืนสแตนเลสอะดีที่สุด เพราะว่าอะไรผมมองเลยว่ามันกัด คือคือแบบยังไงอะมัน มันทานสนิมดีอะมันกัดสนิมหลุดหมดนะ คือใครบอกว่าปืน ปืนแพ้ปืนปืนสแตนเลสเนี่ยแพ้ น้ำมันเบนซินผมว่าไม่จริงหรอกบางทีผมยิงปืนทีผมขี้เกียจล้างอ่ะผมจะมีกล่องแบบ สุญญากาศอ่ะ นะครับผมจะเอาน้ำมันเท เทไว้จนท่วมปืนเลย นะครับผมทิ้งไว้เป็นอาทิตย์เหมือนกันนะครับ แช่ไว้ผมก็ไม่เห็นปืนมันเป็นอะไรนะมันก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับโอเคครับชิ้นส่วนต่อไปเป็นเฟรม อ่ะ ต่อไปเป็นเฟรมอาวุธปืนนะครับนี่คือเฟรมอาวุธปืนนะครับ โอเคผมก็ล้างอย่างเงี้ยนะฮะล้างล้างล้างไปนะครับ คือส่วนที่มันจะจะ เกิดสนิมเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะอยู่บริเวณใต้ด้ามนะครับพยายามดูใต้ด้ามนิดนึงถ้าเกิดมีเนี่ยรีบขัดออกนะครับ โอเคครับ นี่คือการละการสาธิตล้างเบื้องต้นนะครับมันอาจจะ ไม่ได้ละเอียดมากมายนักนะครับ โอเคครับสำหรับปืนคิมเบอร์เนี่ยมันเป็นปืนที่สนิมขึ้นไวนะคือถ้าเกิดยิงเสร็จได้เนี่ยถ้าล้างได้ควรล้างเลยครับอย่าอย่าทิ้งไว้คืนหนึ่งหรือสองคืนเพราะว่าผมมีทีมแมทอยู่ตัวหนึ่งผมทิ้งไว้คืนหนึ่งเนี่ยหลังจากยิงเสร็จเนี่ยเอ่อเช้ามาเนี่ยสนิมมันขึ้นเป็นรอยรอยนิ้วมือเลยนะครับ โอเคครับ บริเวณที่เราควรที่จะเน้นนะครับบริเวณคือบริเวณนกสับเนี่ยนะฮะ นกสับเนี่ยเราควรจะต้องล้างให้ดีๆนะครับเพราะว่ามันเป็นชิ้นส่วนที่สัมผัสกับเหงื่อเราโดยตรงนะครับแล้วก็มีคราบฝังลึกจาก จากรอยนิ้วมือของเราอะบริเวณนิ้วโป้งบริเวณนี้ผมสังเกตมันจะเกิดสนิม เร็วที่สุดนะครับ โอเคครับ ต่อไป เป็นลำกล้อง นะครับ ลำกล้องนะครับเราก็ล้างภายนอกก่อนนะครับ ล้างภายนอกให้มัน ดูสะอาดหูสะอาดตานิดนึงแล้วก็ ใช้อุปกรณ์ ที่เรียกว่าแส้ล้างลำกล้องนะครับทะลวงไป หลายๆครั้งนะครับ นะครับคือแทงให้มันสุดไม่ต้องกลัวว่ามันจะเจ็บนะฮะ เอาให้มันสะอาดที่สุดนะฮะเพราะว่าปืนเราเนี่ยใช้งานเนี่ยมันจะต้องแบบ ไม่ติดขัดอะสำหรับผมนะคือมันต้องพร้อมใช้งานอะ โอเคครับแล้วก็ลองดูว่ามันสะอาดไหมก็คือถ้าสะอาดแล้วเราคิดว่าสะอาดแล้วเราก็พอ นะครับ อืมโอเคครับ ต่อไปก็เป็นไกหลอด นะครับไกหลอด เราก็ล้างเหมือนเช่นเคยครับเหมือนเดิม ล้างเอาแค่คิดว่ามันสะอาดพอ นะครับ ต่อไปก็ เป็นสปริงนะครับสปริงไกหลอด ครับผมก็ล้างเหมือนกัน นะครับให้มันอยู่อยู่นานๆ โอเคครับ ต่อไปก็เป็นอุปกรณ์จิปาถะของมันก็คือ บูทบูทของมันนะครับ กับตัวครอบสปริง แล้วก็คันล้างสไลด์นะครับ อ่าครับ แล้วก็ แล้วก็อะไรวะอ๋อสุดท้ายก็คือ magazine magazine เนี่ยผมจะไม่ถอดไส้นะเพราะว่า ผมเคยถอดแต่ผมจำไม่ได้แล้วล่ะ ผมก็จะล้างมันแบบนี้เพราะว่าปืนผมมันไม่ได้ยิงหนักอะไรอยู่แล้ว ส่วนใหญ่ก็อยู่อยู่ในกล่องมากกว่า โอเคครับผมจะล้างแค่ประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วก็น็อตของมันสี่ตัวนี่น็อตพยายามดูให้ดีๆนะฮะอย่าให้มันตกหล่นหายถ้าเกิดมันหายตัวหนึ่งนี่หลายบาทเป็นร้อยอ่ะแต่ผมไม่รู้กี่ร้อยผมเคยไปซื้อมาตัวหนึ่งเป็นของหกแปดหกอ่ะเนาะผมทำน็อตตรงบริเวณโก่งไกหาย ห้าร้อยบาทครับ โอเคครับ เราล้างปืนเสร็จแล้วนะครับ ก็ ไปดูวิธีการประกอบปืนผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับในวิธีการประกอบ โอเคครับตอนนี้เราทำการล้างอาวุธปืน เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อจากนี้นะครับ ถ้า ชอบในการรีวิวของผมเนี่ยรบกวนช่วยกดติดตามกดไลค์และกดแชร์กันให้เยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับถ้าเกิดผมมีเวลาว่างๆเยอะๆนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวอาวุธปืน ต่อนะครับเพราะว่าผมมีอาวุธปืนอีกหลายกระบอกที่ยังไม่มีเวลาที่จะรีวิวนะครับโอเคครับ สำหรับผมผมขอลากันไปในคลิปนี้นะครับ ยังไงเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ